ตื่นทั้งสองคนแล้วจ้า
ฮะ ย่าจ๋าอยู่ไหน
เช้าแล้ว
ใช่ไหมใช่ย่าจ๋าไหม่นั่ง ย่าจ๋าเป็นย่าจ๋าปะนั่นนั่งนั่นน่ะ
ย่าจ๋าก็อยู่จนเช้า
แม่นบ่
ฮะ
<laughs>
ตายแล้ว
คนนี้พี่เพชรหรือพี่พลอย
พี่เพชรค่ะ
พี่เพ ชร
อันนี้คือพี่เพชร
ขออุ้มหน่อยได้ไหมครับน้องเพชรครับ อืม
ขนาด
ทำปากหมูให้ดูหน่อย ปากหมู ปากหมู
เขาไม่ทำจริง ๆ
ไม่ทำแล้วโตเป็นสาวแล้ว
ไม่ใช่เขาแปลกนะ
อ่า
แปลกหน้าเขา
เมื่อกี้นี่ยังอุ้มอยู่เลย
ไปบ่
เออ
ไม่ไป
นั่น
อ่า
จ้า
ออกแล้ว
หมดเวลาแล้วจ้า เขาบ่ไปจ้า
เออ อันนี้หัวกระตือนนะนี่หัวกระตือนมันเถอะ
เออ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 
อันแต่เป็นเว้นนะเพิ่นผู้นั้น
เออ้
โอ ย
เออบ่ได้บ่ได้
นี่มีการ์ตูน เอาดิอามีการ์ตูน
อันไหนสวย อันนี้สวยสวย อันไหนสวยสวย
เออ เออ
อันนี้สวยดูสิอันไหนสวย
ไก่งอแงตุ๊กแกกินตับบ่ตับบ่หยังเลยจังหวะนี้
อันนี้ ไปไหนบัด โอ้ยมาเล่นกล้องเลยมือนี่เอาเอิ้นแม่มามาพะนะ
มามา เพิ่นเอิ้นยาย
พอไปเดินกัน
โอ้เพิ่นเอิ้นกัน
ไปเดินกันมามามาพะนะ
เออใช่ล่ะ
ไปไปไปหากัน
เพิ่นเอิ้นกันมามาว่าซั่น
ไปเดินกันมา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 สั่น
เนี่ยเพิ่นเอิ้นเอาพี่พลอยเออ
มามานะ น้องพลอยได้เยอะแล้ว เอาน่ะเอินย้ายเอินย้ายเอินย้าย
พุ่นยายเพิ่นอยู่พุ่น
เอินย้าย
มามามานะ
พี่เพชรคือพี่พลอยเบิ่งพี่พลอย
โอ้ย
เมื่อกี้พลอยได้เงินไหม
พี่พลอยได้เงินพี่พลอยได้
อามีการ์ตูนนะ
เอ
เอามาขึ้นเอามาขึ้นมา
อ มามา
อามีการ์ตูนนะ
มามา มามา
นี่อามีการ์ตูนนี่ นี่แล้วแต่อามีการ์ตูนนี่
เพิ่นเอิ้นเอายายมามา มามาเร็ว มามาเร็ว
ลองเอาตังค์ลองเอาตังค์ให้ยัง
เอา
อันนี้อามีการ์ตูนนี่
นี่นี่
อ่า
นี่อามีกระตังด้วย
จ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆ
ฮ่า จ้าก่อน จ้าก่อน
น้องเพชร
จ้า
จ้
จ้า
มองอาด้วยลูก
า
มองอาด้วยลูก
น้องเพชรจ้าสวยๆแล้ว
จ้าจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องพลอยน้องพลอยจ้าสวยๆ
สวัสดีค่ะก่อน
จ้า
จ้าเหินโอ้ย
น้องพลอย
จ้าเป็น
โอ้ยน้องเพชร
น้องเพชรล่ะ
น้องเพชรจ้าสวยๆลูก
จ้าพี่
เพชรจ้ากะยังลูก
แม่พี่ จ้า
น้องเพชรสวัสดีค่ะก่อน
น้องเพชรจ้าสวยๆเอาเบาเลยไป
จ้า
จ้า
อ่านี่นี่อามีการ์ตูนนี่
จ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆอ้าไม่
เออเอา
ไม่เอา
สนใจเลย
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจเลยค่ะ
<laughs> บ่เอาหยังแล้ว
เออเห็นนะอาร์ตเห็นนะอาร์ต
บ่เอาหยังแล้วจังหวะนี้
อาอยู่โน่นอ้าวนี่อาสวัสดีค่ะ
นั่นนั่นนั่น
เอิ้นเอายายอย่างเดียวมา
นี่อ่ะ อันนี้
เอิ้นยายมา
เพื่อนเอาย้ายอย่างเดียวเลย
เออ
จ้าสวยๆกับลูก
ไม่ให้แล้ว
อ่าไม่เอาเลย
จ้าอยู่นี่เด้
อืม
ไม่เอาอะไรเลย
จ้าอยู่ จ้าแล้ว
จ้าจ้าแล้วจ้าแล้ว
ไปอ้าวอ้าวโอ้โห
จ้า
ร้านจ้าแล้วเอามาเอามา
จ้าแล้วจ้าแล้วค่ะ
จ้าสวยๆลูกเอายิ้มสวยยิ้มสวย
สวัสดีค่ะ
มามา
ไปไปจับพาไปหาคุณยาย
มามา
ไปไหม
พะนะ
ไปไหมนี่ นี่นี่ นี่นี่
เออเราย่ายอย่างเดียวมามาเอ้
อ๋อ
เออ นี่พาไปหาคุณยายเลย
ย
ไปไหมไป
อ้ายาวเขาปากลูก
ไป ไปเอออุ
เอ้ ย ไป้เฉย
ย
ให้อุ้มแล้วบัดนี้โอ้ย
เลย ให้อุ้มแล้ว
เป็นงานขนาด
บุญบารมีเด้อ
บุญบารมีได้อุ้มแล้ว
นู่น พาไปหาคุณยายนู่น
ได้ความ
เออเดินเอายายมามา
พาคุณยายลงมาหรือจะให้ขึ้นไปหา
นี่ไง เอิญเสียงดังว่าสั้นนี่มาซั่น
เออ
ยายมาแล้ว <laughs> อ่า พี่น้อง ความสดใสยามเช้า